สวัสดีครับผู้พอกันที่เรานะครับกับช่องบ่าววุฒิพากินพาแซ่บ Channel มาพี่น้องมามื้อนี้บ่าววุฒิได้สบายนางนะครับผมแผ่นใหญ่ๆเลย เออราดน้ำตำนะครับมื้อนี้ปลากระปลาแก้มประกอบ บรรยากาศใต้ต้นมักซิดาพี่น้องมา แยกน้ำมาพี่น้องบ่ได้ตำได้มื้อนี้ ตำสบายน้ำแต่ตำสบายนาง สบายนางราดน้ำตำนะครับมา ราดแบบนี้เลยนะครับ แสงสีเลยนะครับผม เออ สบายนางโอ้ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้อย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อ ให้ถ่ายคลิปเลี้ยวสุกอนเด้อ มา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 พี่น้องเอ้ย ตั้งโต๊ะพอดีฝนมาโลด มาเด้อมาเด้อเสียน้ำบาวุธ กลางห่มกับกลางเอาแต่โต๊ะแนวกินดอกพี่น้องเอ้ย ที่ได้ที่ได้ละคลิป โอ้สบายนางราดน้ำต่ำพี่น้องมา จับฉีกแบบนี้เลย ใส่พริกสดกับพริกแห้งพี่น้อง ใส่บักเอิก อืม อืมครับ ใส่แบบนี้แหละ ฉีกเอาพี่น้อง ฉีกกินแบบนี้เลย อืม กรอบกรอบ น้ำต่ำไม่ใช่แล้วน้ำต่ำ น้ำต่ำ จับพริกเอา พริกแบบนี้แหละพี่น้อง อืม คือบ่ตำหั่นตำเอารสพี่น้องคนบ่ แปลกใหม่นะพี่น้อง อืม คักอยู่พี่น้อง รายการดู น้ำน่วมอยู่พี่ ตาดครับ มาพี่น้องมา อืม โอ้ย ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ยินเสียงฝนบ่ คักๆพี่น้อง อืม ใส่เป็นแผ่นเลยพี่น้อง สบายนาง คุยน้ำตำ เด้อป๊าดโถเป็นแผ่นเลย จับฉีกใส่รถ โอ้เผ็ดตัวนี้ อือ ตรวจ โอ้เผ็ดพี่น้อง นัว เบิดบ่ เบิดแผ่นบ่พี่น้อง เบิดให้บ่าววุฒิบ่ โอ้ยกรุบกรุบดีครับพี่น้องเอ้ย อ้าวโถ่ มา จวดเป็นจวด มา